เฮ้ย ออกไงอ่ะ ออกไงเฮ้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกันในเกม Eyes the Horror Game นะครับ ซึ่งเป็นเกม Horror อีกเกมหนึ่งนะฮะซึ่ง ซึ่งซึ่งเออซึ่งเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ Play Just this back it คืออะไร วิธีจะออกต้องเก็บ ยี่สิบ แบล็ก ยี่สิบ ถุงเหรอ I have the front door key อ้าวขาดการเชื่อมต่อเฉย Please any key to continue ป่ะ Level normal เก็บ ยี่สิบ ถุงเหรอโอ้โห มาไวมาก มีตั้งค่าไหม ซาวนี่สุดๆไปเลยแบบ ยังไง Brightness ขอแจมๆหน่อย <coughs> เออมันต้องช้าๆแบบนี้ กด เออไม่มีปิดไฟฉายใช่ไหมโอ้โหมึงเดินดังมาก เดี๋ยวเปิด หนึ่งถุง หนึ่งทับยี่สิบเนี่ย สองถุง โอ้ ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แป๊บเดียวสองถุงแล้วอะ กด M เพื่อดูแมป เออ มีแมปด้วย ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ คืออะไรวะ ดูไงว่าเราคือใคร เราคือตรงไหนวะ ทีวี ทีวี อ๋อ ตรงนี้ปะ เราคือตรง <coughs> แมปล่างนี้ครับที่มีรูปทีวีนะฮะ โอเค เราจะ Open กดอะไรออก โหเดินดังมาก Please เอ่อ กด Q เนี้ยเพื่อมอง มองอะไรวะ สองอันเลยเหรอ เฮ้ย มันก็เล่นไม่ยากเลยนะ จริงๆ โอ้โห แต่แม่งมันเดินดังมากเลยวะ ยี่สิบถุงเหรอ อ๋อ อ๋อ วางอยู่บนโต๊ะ สามทับยี่สิบ สี่ เฮ้ย มันง่ายไป ง่ายเกิน ง่ายเกินไปแล้วฮะ แป๊บเดียวก็จบแล้วมั้ง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรสั่นๆวะ บอกให้กด Q เนี่ย กด Q คืออะไรวะ คืออะไรวะ เฮ้ย มันสั่นวะ เฮ้ย ถุง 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 พับ ห้าถุงแล้วเนี่ย กด Q แล้วคืออะไรวะ กดเป็นโนได้ไหม อ้าว กระโดดได้ด้วยนี่หว่า เพิ่งรู้ อ๋อ อ๋อ กดวิ่งได้นะครับ กดชิปวิ่งนะฮะ เอ้ย ของสั่นอีกแล้วเอ้ย วิ่งแล้วมันรู้ปะเนี่ย กด คิว อยู่ชั้นใต้ดินใช่ไหม อ๋อ มันคือมุมมองของผีป่ะตะเกียเหมือนเราใช้ตาทิพย์นะฮะ เป็นมุมมองของผีนะครับ เอ้ย เราต้องอย่าใช้เยอะนะครับ โอเค หนึ่งถุง ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ ออกได้ไหม ออกได้ไหม ออกไม่ได้นะฮะ เอิ่ม กด เอ้ย สั่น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 วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อนจ้า เฮ้ย สั่นแรงไปเปล่า กด คิว ก่อนเลย มันลงมาชั้น มันลงมาชั้นเรา เฮ้ย มันลงมาชั้นสองป่ะ อีกสิบห้าถุงเนี่ยฮะ อีกสิบห้าถุง ไปยังวะ โห แม่งเดินดังเกินนะ ตะกี้มันลงมาชั้นเราใช่ไหม แสดงว่ามันจะต้องไปข้างล่างเว้ย เพราะฉะนั้น เราจะไปข้างบน เฮ้ย อย่าติด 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 โอเค ตอนนี้ผมวิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ เช็ค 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 เช็คก่อนเลย เช็คก่อน กด คิว อ่า มันอยู่ชั้นล่างจริงด้วยนะครับ โอเค มันอยู่ชั้นล่างว่ะ โอ้โห แบบเดา ไฟ เปิดไฟ ก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะ เอ้ย โอเค เป็นสวิตช์ เปิดไม่ได้ด้วย เออ เฮ้ย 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 เสียงแม่ง เฮ้ย เฮ้ย เสียงอยู่ข้างนี้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไฟดับ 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 เฮ้ย อะไรสั่นวะ เฮ้ย อย่าสั่นดิ เข้าประตูได้ป่าวะ เข้าประตูได้ไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย โอ้โห เสียงแม่งอยู่ข้างขวาเนี่ย เฮ้ย เสียงหายไปแล้วว่ะ แต่มันเดินดังเกินไปอะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอยู่เลย เช็คนะครับ เราเช็ค อ๋อ อยู่ชั้นล่างนะครับ โอเค อยู่ชั้นล่างนะฮะ รีบไปเลยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ชั้นล่าง โอเค มันอยู่ชั้นล่างเนี่ย มีอะไรให้ใช้ไหมครับ เฮ้ย กดได้ด้วย แอะแฮะ ถุง เอ้ย มีถุง โอ้โห ใกล้เต็มแล้ว ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ จะครึ่งทางแล้วเนี่ย เฮ้ย สั่นอีกแล้ว เฮ้ย ตายปะเนี่ยตรงเนี้ย บังคับโดนปะเนี่ย เฮ้ย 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 อย่าเข้ามานะ มันเข้าประตูไม่ได้ดิ ผีมันเข้าประตูได้ไงวะ มันจะเก่งเกินไปแล้วถ้ามันเข้าประตูได้อะฮะ เอ้ย ขวดแม่งสั่นแรงมาก เออ ต้องแบบนี้ สวยมาก สวยมากที่รัก เอ้ย เอาออก ออก งาม จะเล่นเพลงเรียกผีว่ะ ไม่เอา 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 ไม่ไป ห้องนี้ไปทางไหนเนี่ย ตู้เซฟเหรอ คืออะไรวะ เปิดไง หมุนเหรอคืออะไรวะเดี๋ยวไม่ได้ดู เฮ้ยสั่นอีกแยะ สั่นอีกแยะสั่นอีกแยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลุประตูได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันว่อนแต่ชั้นนี้วะ เป็นโรคเหรอ โอ้ยขวดแม่งดิ้นแรงกว่าเดิมอีก เริ่มเบาแล้วเริ่มเบา อีกเก้าอีกสิบเอ็ดถุงนะฮะ โอ้มึงเดินดังมากอะ จะรอดไหมเนี่ย โอ้มันเดินดังไป โอ้ยเหี้ยฟ้าผ่าโอ้ยไอ้เหี้ยดังไป โหเดินดังดังโพด อ่าถุง สิบ เอ้ยดังมาก เฮ้ยมันเข้ามาได้เหรอ เข้ามาได้จริงเหรอ เฮ้ยออกไงอ่ะ ออกไงเฮ้ยลันลันลันเหี้ยเลย อ่าตอนนี้เราได้กี่ถุงแล้วก็ไม่รู้เนี่ยแต่รู้สึกว่า เราคุ้มมากกว่าเดิมเนี่ยเอิม ขอเช็คขอเช็คก่อน มันอยู่มันจะขึ้นบนลงล่างนี่ไง น่าจะขึ้นบนว่ะ ไม่ขึ้นบนแน่นอน ขอเข้า safe zone ก่อนเลยกันนะครับ <laughs> เรียกว่า safe zone เลยกันนะเพราะว่ามัน เอ้ยลืมไปได้ไงเนี่ยครับ เฮ้ย มาปะ แต่เสียงแม่งลมแรง ลมแรงมากเช็คดิ โอ้โห อ๋อมันอยู่นี่โอเคสวยสวยอยู่สวยอยู่เนี่ย เราจะต้องตรงนี้หมดแล้วนะหมดหรือยังวะเหมือนจะต้องหาข้างล่างแล้ว เก็บแรงไว้นะครับเพื่อที่จะไว้วิ่งหนีมันนะครับ เราเดินธรรมดาเราก็หนีได้นะครับเอาแต่ เรากดวิ่งเพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับ วิ่งเพื่อที่โอ้โห เราวิ่งเพื่อเออ แบบวิ่งให้ดิ้นดิ้นหลุดจากมันดิ้นหลุดจาก เสียงเปิดอ๋อเสียงเปิดหีบ เฮ้ยกี่ถุงแล้ววะไม่ได้ดูเลย เวนละ เวนละ ดังมาก กูเดินดังเกินไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เช็คเช็คไม่ได้ตาทิพย์หมด เราจะหลอกล่อมันไหม เออเราเปิดอันนี้แล้วเราก็วิ่งออกทางนู้นเนี่ยเอาไหมเอาไหมเราเล่นแบบนี้ไหม สิบเอ็ดนาทีแล้ว คิดว่ามึงเก่งมากหรือไงวะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวก่อน กูไม่กลัวมึงหรอก เอ้ยมีให้กดด้วยกดอะไรวะ อ๋อปิดประตู มาดิ เปิดเพลงนะครับอันนี้เราเปิดเพลงเนี่ยเราเปิดเพลง มันน่าจะดึงดูดผีเนี่ย โอเค เชี่ยแบบอื้อหือขนลุกจริงว่ะแต่มันไม่ใช่เกมที่แบบน่าจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ เอาห้องเดิมโอ้โหแล้วกูเปิดเพลงทิ้งไว้ด้วย เวรแล้วครับ เวรแล้วครับ อย่าพึ่งนะ ไปนี่มันห้องเดิม เดินดังเกินไปเอ้ยดวงตา เข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไงหนึ่งถุงจำได้ห้องน้ำที่ไฟจะต้องขาดแล้วมันก็จะขาด ขาดไหมขาด อ่าถือว่าดี ไฟขาด โอเคนี่เราใช้ดวงตาในห้องน้ำดีกว่าเนี่ยวิ่ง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 ไปเข้าน้ำ วิ่งไปเข้าน้ำให้เร็วเอาถุงเกือบลืมอีกห้าถุงนี่ฮะ ตอนนี้เออมันอยู่ชั้นสองเนี่ยจะขึ้นทางไหนวะขึ้นบนว่ะ ชิบหายแล้ว เฮียแมวแมวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ของมันจะต้องดิ้นนะถ้ามันขึ้นมาเนี่ย ห้องน้ำมีฮีตเตอร์ด้วยเหรอถามจริง มันหนาวขนาดเลยเหรอ นี่นี่ไง เสียงลมมันเริ่มแรงอ่ะมันขึ้นมาหาเสียงเอ แผ่นตะกี้เราเนี่ยที่เราเปิดไว้นะครับ เอาไปละ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้โหรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ไอ้เหี้ยมันมาจริงมันมาจริงมันมาจริงจุกเลยกูจุกเลยมึงจุกมึงมาทางไหนเล่ามึงมาดิมามาดิกูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้วกันกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูวิ่งลงล่างกูวิ่งลงมึงมาไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจ อือ เล่นยังไงให้ชนะวะ อุ้ยพอดีกว่าเฮ้ยกลัวจริงอ่ะอันนี้กลัวจริงวะ เฮ้ยกลัวจริงเนี่ยกลัวมาก เฮ้ยกลัวจัดเลยเนี่ย ใจเต้นเลยวะ ไม่เพลละพอพอแล้วพอแล้วกลัววะ กลัวจริงเนี่ยอันนี้กลัวจริงๆว่ะ เอ่อค่อยไปเล่น part หน้าแล้วกันนะฮะโอ้ยกลัวมาก โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ สำหรับใครที่ชอบเกมแนว horror แบบผีแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์ได้นะครับก็ กรุณารับชมกันให้เยอะๆด้วยนะครับก็ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ